โอ้ยเฒ่า
วันนี้
โอ๊ย
อุ้ย
ตอนนี้เลยบ่
เออ ตอนนี้ล่ะ เดี๋ยวมันสิลืมวิธีการของเรา
โอ้ยเฒ่า เจ้านี่ นับมื้อแม่นหงอกหลายเนาะ เฒ่าขึ้นแล้วเดะนี่
โอ้ย เว้าให้แต่ผู้อื่นเนาะมื้อมื้อหนึ่งน่ะ แล้วมื้อนี้เจ้าอาบน้ำให้ลูกยัง
ยัง ลูกตั้งสามคนพู้น เจ้าก็ช่วยกันอาบแหน่ติ
ข้อยก็เฮ็ดงานหาเงินนอกบ้านอยู่เนาะ และอีกอย่างหนึ่งน่ะ บักหำมันก็บ่ให้ข้อยอาบให้นำ
โอ๊ย ก็เจ้ามักไปหยิกไข่หำมันเนาะ จักเจ้าเป็นอิหยัง จั่งแม่นมักไปหยิกแต่หำลูก
เอ้า ก็ของมันน่ารักเนาะ แม่นไผล่ะสิไปอดใจไหว
เจ้านี่จั่งแม่นจั่งหีจั่งไห้เนาะ
สวัสดีจ้า อสมจ้า มาจากอนามัยบ้านเฮานี่ล่ะ มาให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา
ให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา สิมาให้เฮ็ดหยัง กะลาเล่นบักกะเดื่องงับ ไผไผก็เล่นเป็น
โอ้ยเฒ่า เจ้าก็ฟังเพิ่นแหน่ก็ดีดอก ก็ญ้อนเล่นบักกะเดื่องงับนี่ล่ะ จั่งว่าลูกเราดกอยู่นี่
ขออนุญาตนั่งเด้อจ้า อั่น พากันได้ลูกจักคนล่ะคะ
ก็ได้ลูกสามคนล่ะค่ะ ผู้หญิงสอง ผู้ชายหนึ่ง
โอ้ อายุส่ำนี่ คือพากันลูกดกแท้จ้า แสดงว่าหัวปีท้ายปีเลยเดะนี่
แม่นแม่นแม่ใหญ่ อสม. พวกข้อยนี่มีลูกหัวปีท้ายปีเลย
ก็ญ้อนเจ้านั่นล่ะ สะกิดอยู่หั้นล่ะ เช้าแลงเช้าแลง มันสิบ่มีลูกได้จั่งใด
เอ้า ก็เบิ่งเมียข้อยแหน่ เซ็กซี่เลดี้ปานนี้ ผู้ใดล่ะสิอดใจไหว
หือ เบิ่งติล่ะ อสม. เบิ่งมันเว้าติล่ะ
เซาเซาซะก่อนจ้าอย่าเถียงกัน คันเจ้าว่าลูกเจ้าดกออกมาหัวปีท้ายปีปานนี้ หมู่เจ้าก็ยังเป็นแสบเป็นสาวพากันเป็นหนุ่มเป็นบ่าวอยู่ บ่พากันรู้จักการคุมกำเนิดบ่
ก็บ่แหล้ว พวกข้อยนี่ก็จบแค่ ป. สี่ จักสิเอาความรู้แต่ไสล่ะมาป้องกัน
โอ๊ย จบหยังมา มันก็เรียนรู้ได้เบิดนั่นล่ะ ว่าแต่พวกเจ้าน่ะรู้จักป้องกัน เดี๋ยวข้อยสิบอก
แล้วมันมีวิธีใดแหน่ล่ะ อสม. พวกข้อยก็อยากหยุดแค่สามคนบ่อยากมีเพิ่มแล้ว มันเมื่อย
วิธีคุมกำเนิดนั่นมันมีหลายวิธี คันเจ้าบ่อยากมีลูกน่ะ เจ้าก็ต้องฉีดยาคุม
โฮ้ย มันบ่ได้ดอก ข้อยย้านเข็ม
แม่นแม่นแม่ อสม. เมียข้อยนี่มันย้านเข็ม เป็นไข้เป็นไอนี่บ่ มันมาสิไปฉีดยาจักเทื่อ มีแต่ให้ข้อยแหล้วฉีดให้มัน มันมักเข็มข้อย เข็มข้อยนี่มันเข็มใหญ่
เว้ย โอ๊ย คันว่าเจ้าย้านเข็ม เจ้าก็ต้องกินยาคุมกำเนิด มันจั่งสิบ่ได้มีลูกอีก
ก็ข้อยบ่มักกินยานั่นติ อสม. ข้อยมันขี้ลืมอยู่ บัดห่าข้อยลืมกินสิเฮ็ดจั่งใด
แม่นแม่นแม่ อสม. เมียข้อยนี่มันบ่มักกินยาเม็ด มันมักกินสมุนไพร โดยเฉพาะบักอร่อยนี่ มันมักมัก นั่น สมุนไพรชั้นดีของมันเลยเดะนั่น
เฮ้ย เข็มเจ้าก็ดี หมากอร่อยเจ้าก็ดี ส่ำพ้อดอก ลูกพวกเจ้าพากันดกปานนี้
ก็นั่นล่ะ อสม มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ เฮ้ย แล้วมันพอมีวิธีอื่นบ่ที่บ่ต้องกินยาที่บ่ต้องฉีดจั่งซี้ มีอีกอยู่บ่
ฉีดยาคนก็ฉีดบ่ได้ คันว่ากินยาเจ้าก็บ่กิน คันว่าซั้นมันก็มีอีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้ง่ายแล้วก็ดีสำหรับเจ้าเลยล่ะ นี่ วิธีนี้คือการสวมถุง
โอ้ สวมถุงแล้วบ่แม่ อสม แล้วมันต้องสวมจั่งใดล่ะ
โอ้ย วิธีสวมถุงนั่นมันบ่ยากดอก เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง ให้เจ้านั่น เอาถุงนั่นสวมใส่น่องชายเจ้าแบบนี้เด้อ นี่ แล้วระหว่างที่เจ้ามีหยังกันกับเมียเจ้านั่น อย่าให้ถุงมันหลุดจากน่องชายเจ้าเป็นเด็ดขาด
อย่าให้หลุดจากน้องชายข้อย โห เรื่องส่ำนี้หนึ่ง มันสิไปยากอิหยังแม่ อสม
เออ นี่ล่ะ วิธีนี่ล่ะ มันง่ายสำหรับพวกเจ้าแล้ว คันว่าซั้นพวกเจ้าก็เอาไปใช้เบิ่งเด้อ ถ้ามีหยังสงสัยก็จั่งไปหาข้อยอยู่เรือนหั้นล่ะ ข้อยสิไปให้ความรู้เรือนอื่นก่อน
เออ ก็ดีตั่วล่ะเฒ่า ต่อไปเราสิได้บ่ต้องมีลูกเพิ่มอีก เลี้ยงแค่สามคนก็พอ ส่ำนี้ก็สิตายพอแรงล่ะ โอ๊ย
อามไปใส่วะ อาม อาม มานี่ก่อนนะเปลี่ยนอยู่ใส่ยังนี่
อิหยังโน่นนี่ไอ้เตอร์ ข้อยกำลังเล่นปั่นไข่กับหมู่ม่วนม่วน
เออมึงเศร้าปั่นไข่ซะก่อนจะเข้าเดี๋ยวหากูอีกเด้อ กูไปหนีข้าวหนึ่ง ใส่เอามือมานี่ก่อนนะ
เอ้า เจ้าสิเอามือข้อยไปหยังไอ้เตอร์
เออ บ่โดนดอกเร็วๆเฮ็ดตามกูบอก เอา มึงยืนถ่ากูอย่างนี้เด้อจักชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวกูนี่เสียเงินไปซื้อขนม เดี๋ยวบ้านนี่กำแน่นเนื้อถุงนี่อย่าให้มันหัว เข้าใจบ่
แล้ว เจ้าสิเอาถุงใส่มือข้อย เพื่อ
เออมึงก็ซอยกูแหน่ข้าวหนึ่ง มึงสิถามลำดีมไรได้หือ จักบาทซะดอก
โอ๊ยเฒ่า
วันนี้
อุ้ย ไอ้เตอร์ แล้วเหรอบ่เดี๋ยวนี้ ข้อยสิไปเล่นปั่นไข่นำหมู่บ่ทันเดะเนี่ย
เออหากูในข้าวนึงบ่โดนดอก เอานี่ให้ไปกินขนม ยืนหาข้าวหนึ่งซ้ำนี่ก็จมเนาะมึง
ฮ้วย มันเรือนเลาอยู่บ่ล่ะเฒ่า ข้อยหามาสามหลังแล้วเดะ
แม่น ข้อยจำได้หลังนี้ละ ไป
ไปซั้น แม่ อสม. แม่ อสม. อยู่เรือนอยู่บ่
ฮ้วย คือมิดแท้เฒ่า ข้อยว่าเราก็มาถูกหลังอยู่นา เลาอยู่อยู่บ่นี่
แม่ อสม. อยู่อยู่บ่
บ่ะ แม่นผู้ใดมาเอิ้นกูวะ เอ้า พวกเจ้านี่เอง ข่อยว่าแม่นไผ พากันมีอิหยังล่ะคือได้มาเอิ้นข่อยฮอดบ้านฮอดช่อง
โอ๊ย กะปีหว่างหั้นนั่น เจ้ามาบอกวิธีคุมกำเนิดแม่นบ่ ข้อยก็เฮ็ดคือเจ้าบอกทุกอย่างเดะ แต่ข้อยก็ยังมีลูกคนที่สี่อยู่ นี่ ข้อยจนคลอดพอแรงแล้วนี่ จั่งข้อยจั่งได้มาหาเจ้า
เอ้ย แล้วพวกเจ้าเฮ็ดตามที่ข่อยบอกอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย ก็เฮ็ดตามที่เจ้าบอกหั้นล่ะแม่ อสม. เจ้าบอกข้อยเอาถุงนั่นไปสุบใส่น้องชายข้อย ข้อยก็สุบใส่มือน้องชายข้อยยามข้อยสิทื่นเมียข้อย ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ข้อยว่ามีตั้งแต่เทื่อแรกที่ข้อยใส่พู้นเดะ
เฮ้ย โอ้ย หัวจะปวด เจ้าว่าจั่งใดเกาะ เจ้าว่าเอาถุงซุบไว้ในมือน้องชายเจ้าว่าติ มันบ่แม่นจั่งซั้น
คันมันบ่แม่นจั่งซั้น แล้วมันเป็นจั่งใดล่ะแม่ อสม
ก็ส่งพอเจ้าจบ ป.สี่ อยู่ดอกเนาะ ข่อยนั่นหมายความว่าให้เจ้านั่นเอาถุง นี่ ซุบใส่บักแตงของเจ้า ซุบใส่จั่งซี้ แล้วก็ฮัดไว้ดีดีอย่าให้ถุงหลุดออก เจ้าเข้าใจบ่
โอ้ย เจ้าบอกข้อยจั่งซี้แต่แรกข้อยก็เข้าใจแล้ว ไปเฒ่าเมือ อันนี้บักแตงข้อยขอเด้อ
โอ้ อิหยังของมันวะ มันพากันเข้าใจอีหลีบ่น้อ
แม่ อสม. นี่จั่งแม่นอธิบายยากเนาะ
แม่นอยู่เฒ่า คันอธิบายแนวนี้ตั้งแต่แรกนี่ คือสิบ่มีดอกบักน้อยคนที่สี่นี่
เออ ว่าแต่เรานี่มาลองวิธีใหม่แม่ อสม. บ่ เผื่อมันสิได้ผล
โอ้ย ข้อยบ่ทันป้อนข้าวบักน้อยอยู่เดะเฒ่า ตอนนี้เลยบ่
เออ ตอนนี้ล่ะ เดี๋ยวมันสิลืมวิธีการของเลา นี่ อย่าให้รั่วเลาว่า
หัดนำ
เลาว่าอย่าให้รั่วเนาะ
แน่นอยู่ตั่วนี่
อืม
แน่นแล้วแม่นบ่
มาเฒ่า ข้อยพร้อมแล้ว
มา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 